สบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี สุขุสุคนเด้อพบเพาะกับบ่าวน้อยคือเก่าพี่น้องเอ้ยมาเปิดคลิปอ่าบรรยากาศตอนแรกเดี๋ยวบ่าวน้อยสิมาถ่ายให้เบิ่งอ่าเขาเจ้าดำหน้าดำไห้เนาะพี่น้องบรรยากาศอยู่ดังบ้านนี่แหละมื้อนี้เป็นมื้อแรกที่ลงไห้ลงหน้าลงดำหน้าพี่น้องเดี๋ยวเรามาถ่ายเบิ่งคนหลายหลายพ่อพี่น้องเลยแล้วก็มีอันนี่พี่น้องบ่าวน้อยสิเอากระแลมเนาะทางนี้เอิ้นกระแลม <laughs> เอาไปแจกกันคนงานที่เพิ่นมาดำหน้าพี่น้องกระแลมนี่ก็น่าจะไอ้ซุกเพิ่นซื้อมาไว้เนาะเพิ่นว่าให้บ่าวน้อยเอามาแจกหลังจากขึ้นแต่ขาดหน้าเปลี่ยนอีพ่อพี่น้องเลยบ่าวน้อยขาดหน้าเปลี่ยนกันกับพ่อเนาะเพราะว่าหน้าให้ใหญ่หลายพี่น้องเลยขาดผู้เดียวไทยผู้เดียวบ่ไหลเนาะต้องได้เปลี่ยนกันพี่น้องไปไปเบิ่งกัน
ปานเห็นแล้ว
เงียบเบิ่งเงียบเบิ่งปานปานเอาวะนี่
เอาเหรอ
เงียบเบิ่ง
เยี่ยมเออ
<laughs> เห็นแนวกินอะไรกันเนี่ย
เอ็ดท่าโอ้เอ็ดท่าไปถ่าอะไร
พี่น้อง
อะไรดี
ลงหน้ามือแรกพี่น้องเอ้ย
เออ ไปตาสีขาด
ทงยางฮะเนาะ
เออพอสองอันซ้ำมันเนี่ยบ่
เออเอาไปเลยสองอันสามอันก็ได้บักเดลายลงเบิ่งในอยติ
อยากว่าเบิดไปใส่ตู้เด้อ
เออป้ามันกินมือไหมเลย
อืมเออเอาอันนึงก็ได้ก็กินเลย
อืม
<laughs> รวมรวม
ไปพี่น้องไอ้น้องอ้อนเอาวะ
สบายดีพี่น้องอ่ะสบายดีนะหากระตื่นเต้นเอาบ่
มันกินได้วะเอาให้มันอันหนึ่งกับเจ้าคนละอัน
จะไปซื้ออยู่ไสนี่
จักบุกสุกมันซื้อใช่เอาโอบันตินนี่คือสิแสบกว่า
มันตินบ่
กระเพาะอันนี้สีดำ
โอ้
อืมเจ้า
อะ
น้องอ้น
อ่ะสบายดีนะ
สบายดีเบิ้งตื่นแต่นอนบ่นี่
ตื่นแต่นอนแล้วก็ให้
เอามันไปลงขี้ตมหมุนไปไหม <laughs>
โอ้ยเดี๋ยวใส่ปานคือบ่หายใส่ปาน
แต่ป้านเอาวะ
เอาวะ
พี่มาเอากับแม่
โดยไปสิถูกกันถูกกันยิ้มยิ้มหวานใส่กล้องพี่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 ยิ้มมาทางนี้ยิ้มหวาน
ยิ่งหล่ะ
เอาจับเอาอันหนึ่งเออเก่ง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 มาเบิ่งกันพี่น้องให้ที่สองแล้วแหละให้หนึ่งพี่น้องเลยเบิ่งหลายคักไอ้ดีผู้ไล่แหละนะ ไผมาพ่อพี่น้องเอ้ย จักเป็นผู้ใด โอ้ไอ้หนึ่งบ่ <laughs> อ่ะ
เอาไปแจกเขาเจ้าพุ่นติ
จะบอกเอาบ่
ไปให้เขาเจ้าบ่ เอ้ามันคือบ่แข็งวะ มันเป็นหยัง
เออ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  ปาดบรรยากาศ มีมัดกะไปหนูบ่เห็น หลายเลยนะพี่น้องเพราะว่าแต่ละเทื่อมันใช้กระสอบเนาะกะ หน้าบ่น้อยฮะ ปีนี้ มัดเอาพี่น้องกะก็งามงาม งามแถมลกง่ายเนาะเอ้ยจ้อย สบายดีโอ
สวัสดีพี่น้องเห็นหอยลาย้ก็ต้องเก็บ
<laughs> แม่หน่วยบ่ใหญ่เนาะเอ้ยจ้อย
โอ้ยโทษนะคะ
กะงามลกง่ายพี่น้องได้ไว้อยู่อ่ะ
เลือกสีบ่นี่
เอาเดือกสีเลย คุณจะอยู่ฝ่ายไหนสีอะไร
สองคนละคน
เออเอาสอง คนละสอง คนละสามก็ได้เดี๋ยวแต่มัก
ฮะ
<laughs> ครูจอยอันกับสาวปีใหม่มาซอยพี่น้องเอ้ย
อืม มาเย็นหอนๆเจอเย็นแสบแสบ
แซ่บวะ
อืม
อู้ คือมามืดแท้ <laughs> ส่งฮอนครูไป เอาเย็นๆไป สาวปีใหม่พ่อพี่น้อง
สวัสดีพี่น้อง
อู้บรรยากาศดี กินไหม
ป้า ดยังไงเอามาจะใส่
ขอยว่าสีอันสีกระเพสีกระเพสิขายขาดกว่าหมู่ เออมาพี่นามามาสันเอาเด็กหน่อยก่อนบ่
เออหันมาหากันไปเลย
เอาตุ๊ด จึงได้ยุดแล้วก็จกเอาซะ
ขี้ขานล้างมือไว้เนาะ
เออ
สีนี้ซะ
<laughs> ยังฮะ
จักสี จาก
จักคือกัน ว้ายเป็นผู้ไรอันนี้อู้ระวัง ระวังมุดได้ล่ะเด้อเอาถูกก่อนมึงถูกก่อน อ้ายใช่นี่ เอา เอาสีอะไรเอาคนละอัน จะเอาเบิ้ง ซื้อจังไรอันนี้ ฮะ ผู้นี้ว่าคำแก้ว อะไร คำแก้ววะนี่คือบ่จื้อ เจ้าเลยล่ะบี น้องบีน้องคำแก้ว น้องตัวซื้อจังได้บี โอ้มันบ่มันบ่มันบ่กะเนาะ อ่ะ ทุ ทุ โอ้ เก่งเก่งเก่ง ดูเอเล่พี่น้อง เพิ่นมาดำหน้าเลย โอ้สาวเพาะอ่ะแห้งดำไว้เด้อผู้นี้เอาสีใดเลือกเอาเบิ่ง
เอาคนวุฒินี่ก่อน
เอาเบิดก่อนซะ
แซ่บน้องอยู่ไหน
แซ่บบ่
พอได้ซานุ่ม
ชานมบ่
เออ
โอ้
สิดาแต่มูมีไข่มุก
<laughs> ชานมไข่มุกเอออาจจะจะเอาเอาไล่โดดเลือกเอาจากอันก็ได้มันมักได้ได้นะเดี๋ยวแต่มักสีใด <laughs>
ขอบใจ
พ่อบ่
เออพ่อเลยกินได้จะมาสิเป็นหวัด
<laughs> น้องเก้
ฮะ
เอาหาวนี่ตี้
โอ้ย
<laughs>
ชุดจำกัดหรือทำนี่
โอ้ยเอาเดือกเบิ้งเอาสีใด
เบิดนี่กัน
เอาไปหันซะ
มุกยัน
คนงานมาวันนี้ก็หกคนพอมีเนาะหกหรือหาวะหกนะนี่แหละ
ข่อยบ่นับเด้อ
โอ้เอาเอาจากอัน
อันเดียวพอได้ญาติเขาญาติเขาบ่อิ่ม
อ่าเอา
อืมเอา
เอาซาไข่มุกภาษีอ่ะ
เป็นเอ็มเนาะ
เป็นหยังเนาะ
<laughs> เดี๋ยวเขาจะปงไปให้มันมันย่ามอันยากระจับเอาเลยเด้อ
โอ้เป็นกระเพาะอยู่เนาะ
กระเพาะกินไหลอยู่วะ
กระเพาะนี่เออ
ไหลอยู่ดอก
ตอนเช้านะเด็ดๆเนาะ
<laughs>
โอ้
ภาษีอ่ะ
มือนะไม่เทเด้บาด
มือลำหน้าใหม่ๆเนาะ
จากว่า
บดีกัดโดดน่ะ
เอามาอีกก้อนหนึงบักหลา
อ้าวสีอะไร
นี่
<laughs> ระหว่างสีอันนี้เนาะ <laughs> เท่ๆโอ้ผมมีล้างมืออีก
กินจากกันได้ปู
<laughs> วิตามิน
อืม
วิตามินอืม
ดูนะ
บ่ทอดนี่เอาตัวไหน
อ๋อตัวไหนแซ่บ
แฉะเบอร์นี่เอาสามสีก็ได้เอาไปสามมา
โอ้
เอาอีกอันหนึ่ง
เสียหลาย
เออเอาโดด
โอ้มือเนาะ
<laughs> เสียดายแต่มือเปื้อนเนาะ
เอ๊ะแกงบ่นี่
จักบริเวณนะสงสัยมันสื่อมาอืมเออสมิงอายบ่เห็นมานั่งอะไรตรงนี้กินอยู่หรอเอาตัวอะไรล่ะเปื้อนนะเอาสีนี่เนาะเอาอีกว่าอันหนึ่งพอเนาะชื่อจังไดบอกพี่น้องเบิ่งฮะชื่อสมิงอายุจักปีล่ะเก้าปีโอ้น้องไผก็ <laughs> น้องอ้ายคำสิงถามว่าใครสิว่าบ่าวอ้ายคำสิงบ่อยู่แหละเนาะอ้ายคำสิงไปเบียกไปการเพิ่นน่ะเบิ่งพี่น้องเดี๋ยวมาหน่อยสิไปอันขาดหน้าเปลี่ยนอีพ่ออีกก่อนเนาะเมื่อกี้นี่ว่าน้อยขาดตัวนี้แหละเปลี่ยนกันแต่ว่าบอลน่ะนู่นแห้งอีดีพี่น้องเขาเจ้าปรับหน้าเลยบอลน่ะมันบ่เพียงพี่น้องเอ้ยมันนู่นยากยากขาดหน้ามันล่มหลายรถก็ขาดยากไถยากที่จริงแล้วถ้าเฮาอันบ่ให้มันมีหญ้าอันดีเลยพี่น้องแบบขังน้ำไปเลยเนาะแต่ก็บ่ต้องไถพี่น้องมีแต่ขาดเลยโลดเที่ยวหน้าเพราะว่าถ้าไถเนี่ยมันไถบ่ไหลพี่น้องน้ำมันล่มโพดมีแต่ขาดเอาเลยลำเอาเลยดีกว่าบ่น้อยว่ะ
นี่บ่แซ่บเด้อ
บ่แซ่บบ่ศีรษะโอ้ยเดี๋ยวคือบ่เห็นบรรยากาศวะพี่น้อง
ขึ้นแล้ว
เอิ้นซื่อๆ <laughs> เองจะขึ้นแล้ว
เขาสิขึ้นแล้ว เลยเขาสิขึ้นไปหาหนึ่งเขาแม่
ขึ้นไปหาเฮ็ดเวียกเฮ็ด เฮ็ดงานเนาะขอบคุณหลายๆครั้งหน้าข้าจะไม่ไปรำช่วย
โอเค
<laughs> สาวปีใหม่ไปขึ้นพี่น้องมาเบิ่งว่าผู้ใดน้อมายืนอยู่นี่พี่น้องเอ้ยแขกมาแต่ทางใดเนาะเดี๋ยวเรามาเบิ่งกันพี่น้อง
โอ้ใช่เห็นหน้าแล้ว
มาแต่ทางอื่นหลายนี่
สบายดี
โอ
สบายดีเอฟ
้
ซี บ่น้อยเนาะพี่น้องเนาะ
แขกจากทางสะหวันนะเขตพี่น้อง
โอ้ย
สบายดีเด้อ
ไอ้หนึ่งพี่น้องเอ้ย
วัน
บ่ได้บ่จื้อผู้ใดวะย่างมาดิวดิวมายามแลงนึกว่าสิมาลำหน้าซอยกัน
มาแป๊บเดียวเพิ่นก็เมื่อยเพิ่นอยากมาเห็นบ้านเห็นเมือง
แม่นเพราะว่า เพราะว่าอัน
อ๋อ
มากับอ่าอ่ากับเอฟ
มามาถ่ายรูปให้นะ
ซี เนาะเอฟ ซีมาจากอเมริกาเพิ่นก็บอกง่ายๆกับมาแบบเป็นไกด์ให้เพิ่น
อ๋อ อ๋อเป็นไกด์นำเที่ยวให้เพิ่นเนาะ
บ่ได้มาเพื่อแม่นเป็นไกด์นำเที่ยวให้เพิ่น
ให้มาเด่นปากเซเนาะ
ถ้ามา ถ้ามาส่วนโตนี่เนาะถ้ามาส่วนโต
อะไร
เอาหมดธรรมดาได้หมด
นี่โอ้ยอ้ายมาค้างคืนก็ได้
ธรรมดาก็ได้
อืม
ก็ดีใจพี่น้องเอ้ยดีใจหลายพี่น้องเอ่อดีใจหลายที่ได้พบพ้อเด้อพี่น้องพบพ้ออ่า
<laughs> ได้มาเห็นบ้านเนาะ
ไหนใช่
บ่น้อยเนาะหรือว่าบ่สุกหรือว่าอ่าสาวปีใหม่หรือพี่น้องแล้วก็ทีมงานของเพิ่นหลายๆ
จะมาไป
<laughs>
คนเนาะดีใจหลาย
มาเบิ่งไว้เนาะ
ดีได้ ดีได้มื้อ
แม่น
เดี๋ยวมีโอกาสดีจังมาเด่นใหม่
นี้ครบนะ คือกัน
มื้อนี้เพิ่นมากับแขกเนาะพา เอฟ ซี มาเที่ยวปากเซพี่น้องเพิ่นก็เลยถือโอกาสมาเด่นบ้านบ่าวน้อยเนาะพี่น้องเนาะ กับฝากเป็นกำลังใจให้ไอ้หนึ่งเด้อซื้อซองว่าจะได้ไอ้
อ่าบ่หนึ่ง Channel เนาะพี่น้องเนาะฝากเอฟ
บ่าวหนึ่ง Channel เด้อพี่น้อง
ซีบ่น้อยเป็นกำลังใจเด้อพี่น้องเด้อ
อ้ายเพิ่นมาแต่สะหวันนะเขตพี่น้องเอ้ย
ก็ขอบใจบ่น้อยขอบใจบ่สุกมาที่ต้อนรับอย่างดีเนาะแล้วขอบใจเอื้อยเพิ่
จำบ่ต้อนรับ
<laughs> บ่ได้ต้อนรับ
น
แต่มาแป๊บ
เด้อบ่
คือก็ต้องรับมา
เดียวนะ
กับเวลามันน้อยพี่น้องในใจก็คือคือหนึ่งเว้าเนาะว่าอยากอยู่อยากอยู่อ่าเล่นนำเพิ่นโดนๆเนาะแต่ว่ามากับแขกเว้าง่ายๆก็ได้เนาะ
อืม แม่นเนาะก็อยู่บ่ได้
เพิ่นก็มาแวะดำนา
โดยมันก็เลยกลายเป็นว่า
มื้อ
เอากันจะมาจะก็มาแวะดำนาซอยข่อยจักมื้อสองมื้อเนาะสิเป็นหยังมาเฮ็ดคอนเทนต์อยู่นี่
<laughs>
มื้ออื่นว่ะ
เพิ่นว่าเพิ่นว่ามาดำนามื้อพอดีอ้ายว่า ลงมาสองมื้อหั้นนะแล้วก็มานำเพิ่นคือค่าใช้จ่ายมันของเพิ่นเบิดอ้ายมีแต่เป็นเอ่อนำทางให้เพิ่น
อืม โดย
ก็ดีใจหลายเนาะดีใจที่มาพ้อโอ้
อืม
คิดว่า บ่เคยคิดพี่น้องเอาจังซี่บ่เคยคิดว่าสิมาพ้อน้องแล้วมาพ้อบ่าวสุกแล้วก็พ้อเอื้อย้เพิ่นเนาะบ่เคยคิดมาก่อน
<laughs> โอ ย พี่น้องเอ้ย
มีแต่เคยแชตเนาะเคยอ่าเคยแชตอ่าอ่าเคยแชตแล้วเคยคอมเมนต์ในช่องอ่าบ่าวสุกก็เคยแชตส่วนตัวคุยกัน
โดยโดยเคยแชต เล่นนำอยู่ แม่น
อ่าเริ่มแชตแรกๆกับบ่าวสุกนี่แม่นถามเรื่อง
เป็นดีมั้ย
GoPro พี่น้องข้อยใช้งาน GoPro บ่เป็น
อืม
เพิ่นอยู่ไทย
มาไวกลับไวพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งบ้านซื่อๆเด้มาฮอดเบิ่งยานี่นั่งคราวเดียวแล้วก็เพิ่นก็สิกลับแล้วพี่น้องเอ้ย
แล้วก็
อ้ายเป็น
อืมมื้อหน้าเนาะถ้าว่ามีโอกาสอีกอ้ายสิมาผู้เดียวก็สิมาแบบว่า มาโดยตรงโลดมานี่โดยตรงนะพี่น้องก็สิมีโอกาสเวลาหลายที่จะมาเล่นนำ
โดยโดย โอเค
อ่าทีมงานเพิ่นเนาะ ก็ขอมกขอบใจเด้อที่ติดตามเป็นกำลังใจ
<laughs> ไปพี่น้องเป็นกำลังใจให้ไอ้หนึ่งเพิ่นเนาะเพราะนั้นก็สิมีเพียงส่ำนี้แหล้วพี่น้องก็เลยสิขอปิดคลิปเป็นเพียงส่ำนี้เลยเนาะ บรรยากาศอยู่ไร่อยู่นา เดี๋ยวจักหน่อยไปไถนา ให้ตัวนั้น ใบเนาะ
เปลี่ยนรูปแล้วบ่
เปลี่ยนดีบ่อะ ไปตามหน่อยหนึ่งโอเคพอกันมื้อหน้าขอกล่าวคำว่าสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง <laughs> สบายดี
มาใส่หูมา
บ๊ายบายเมื่อยไหม
บ่ธรรมดา
แค่นี้แต่บ่แดดบ่ร้อนปานใดเนาะ
แม่นมื้อนี้มันแดดบ่แรงเนาะมื้อ
มันจะดึงลายที่มันจะเจ็บคอ
อืม ไปพ้อกันคลิปหน้าโอเคบ๊ายบาย
ถ่าจ้าปีใหม่ถ่าจ้า